ดวงลัคนาราศีพฤษภเดือนธันวาคม 2568 ใครที่รู้ลัคนาของตัวเองแล้ว คลิปนี้ตรงกับคุณโดยตรง แต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจสามารถดูแบบราศีในศาสตร์ของไทยก็ได้เช่นกัน เดือนสุดท้ายของปีที่หลายคนอาจอยากปิดจ็อบเก่า เคลียร์ใจเคลียร์งาน แล้วเตรียมเข้าสู่ปีใหม่ด้วยพลังดีๆ พลังงานของชาวพฤษภในเดือนนี้มีความโดดเด่นเรื่อง การเปลี่ยนผ่าน การยกระดับ และการชำระล้างสิ่งเดิมๆ ทั้งในเชิงความสัมพันธ์ การงาน และความคิดของตัวเอง หลายคนจะเริ่มรู้สึกเหมือนจังหวะชีวิตเริ่มไหลลื่นขึ้น หลังจากช่วงหลายเดือนก่อนหน้าอาจมีความฝืดหรือสับสนอยู่บ้าง เดือนนี้เหมือนจักรวาลกำลังบอกว่า ถึงเวลาปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และเดินไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่า ภาพรวม เดือนธันวาคม เป็นเดือนที่พฤษภจะนิ่งขึ้น คมขึ้น คุณมีพลังในการตัดสินใจมากขึ้น รู้ว่าอะไรคุ้มค่า อะไรตัดทิ้งได้ และอะไรควรเก็บไว้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจัดการชีวิตได้ดีขึ้นมาก สิ่งที่เด่นมากในเดือนนี้คือ การสรุปบทเรียนของปี การวางแผนใหม่ การเริ่มต้นสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ความกล้าหาญในการพูด หรือเลือกในสิ่งที่ต้องการจริงๆ อาจมีบางช่วงที่คุณอยากอยู่เงียบๆ คนเดียว เพื่อคิดทบทวนชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะการเงียบครั้งนี้จะทำให้เกิดไอเดียหรือความชัดเจน บางอย่างที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณในปีหน้า สุขภาพระวังเรื่อง ความเครียด การนอนน้อย ปวดไหล่ ปวดหลัง ความคิดฟุ้งซ่านก่อนนอน ถ้าคุณดูแลเรื่องพักผ่อนให้ดี เดือนนี้จะผ่านไปอย่างสวยงามมาก การงาน งานของพฤษภเดือนนี้ เริ่มเห็นผล หลายคนเหมือนกำลังขยับจากช่วงที่ช้าๆ เข้าสู่ช่วงที่มีความก้าวหน้าแบบชัดเจน พลังงานของคุณมีคำว่า เติบโต ปรับโครงสร้าง ยกระดับรายได้ สำหรับคนทำงานประจำ เดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้งานใหม่ หน้าที่ใหม่ หรือได้รับการมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญ อาจมีความกดดันอยู่บ้าง แต่ผลลัพธ์จะดีมาก มีโอกาสโดดเด่นจนกลายเป็นคนที่หัวหน้าและองค์กรมองเห็นคุณค่ามากขึ้น มีเกณฑ์ได้ โบนัส คำชม โอกาสเลื่อนตำแหน่งในช่วงต้นปีหน้า แต่ต้องระวังเรื่องความคิดมาก หรือกลัวการตัดสินใจเกินไปจนคุณเสียโอกาสที่ดี สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ งานจะเริ่มขยับ มีลูกค้าใหม่เข้ามา หรือมีโปรเจกต์ที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด สิ่งที่ต้องระวังคือ การทำหลายอย่าง พร้อมกันจนล้าเกินไป เดือนนี้เหมาะมากกับการรีแบรนด์ เปิดสินค้าใหม่ เพิ่มช่องทางขาย ทำคอนเทนต์ ถือเป็นจังหวะทองในการเตรียมตัวก่อนปีใหม่ ที่จะมีคลื่นลูกค้าอีกระลอกเข้ามา สำหรับฟรีแลนซ์ งานเยอะขึ้น รายได้ดีขึ้น แต่ต้องจัดตารางให้ดี เพราะอาจรับงานจนล้น การเงิน การเงินของพฤษภเดือนนี้มีคำว่า มั่นคงขึ้น คล่องตัวขึ้น แต่ใช้จ่ายก้อนใหญ่ เงินเข้าเยอะก็จริง แต่เงินออกก็เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ การเดินทาง การซื้อของใหม่ ของแต่งบ้าน ค่าเฮฮาปาร์ตี้ ช่วงปลายปี การลงทุนต่างๆ ข้อดีคือเงินที่จ่ายไป เป็นเงินที่เอาไปพัฒนาตัวเอง หรือสร้างประโยชน์ต่ออนาคต ดังนั้นไม่ใช่การเสียเงินไปเปล่าๆ มีโอกาสได้รับ เงินพิเศษ โบนัส ลูกหนี้คืน งานเสริมได้เงินเร็ว เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว เช่น ซื้อประกัน ลงทุน เก็บเงินก้อนเพื่อปีหน้า ความรัก คนโสด คนโสดพฤษภเดือนนี้เสน่ห์แรง พลังงานของคุณ คือ น่าค้นหา น่าดึงดูด แต่เข้าถึงยาก ทำให้มีคนสนใจแบบเงียบๆ หรือมีคนเข้ามาทักบ่อยขึ้น ความรักช่วงนี้มีลักษณะเด่น คือ เจอคนที่คุยแล้วรู้สึกใช่กว่าเดิม มีความเป็นไปได้ว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบช้าๆ แต่มั่นคง มีโอกาสเจอคนที่จริงใจ ตั้งใจ มองหาความสัมพันธ์จริงจัง สิ่งที่ต้องระวังคือ คุณอาจยังติดเรื่องเก่า ความกลัวเก่า หรือกำลังเปรียบเทียบความรักใหม่กับอดีต ทำให้ความรักช้ากว่าที่ควร คำแนะนำ ถ้าเขาดูโอเค คุยดี ตั้งใจจริง ให้โอกาสตัวเองสักครั้ง คนมีคู่ ความรักของคู่พฤษภเดือนนี้มีพลังว่า ปรับตัว เข้าใจกันมากขึ้น วางแผนอนาคต คุณและคนรักอาจมีบทสนทนาสำคัญ เช่น การย้ายงาน การย้ายบ้าน การเก็บเงิน การวางแผนอนาคต การเร่งทำงาน เพราะอยากมีฐานะที่มั่นคงขึ้น สำหรับคู่ที่มีปัญหา เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการคุยแบบตรงไปตรงมา เพราะมีโอกาสกลับมาเข้าใจกันดีขึ้น สิ่งที่ต้องระวัง ความคาดหวังสูงเกินไป ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หึงหวงเล็กๆ จากความไม่มั่นใจของอีกฝ่าย แต่โดยรวมแล้ว เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่รักง่ายขึ้น คุยง่ายขึ้น ความรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาก สรุปภาพรวมพฤษภเดือนธันวาคม 2568 ชีวิตนิ่งขึ้น มีสติขึ้น และชัดเจนกับตัวเองกว่าเดิม การงานมีโอกาสเติบโตได้งานสำคัญ หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การเงินมั่นคง รายได้ดี แต่มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง คนโสดมีโอกาส เริ่มต้นความรักใหม่ คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น พร้อมวางแผนชีวิตร่วมกัน เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากสำหรับการเปลี่ยนตัวเอง สู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้น พลังงานของคุณเหมือนปีหน้าเตรียมเปิดโอกาสใหญ่ๆ ไว้ให้ แต่ต้องเริ่มจัดระเบียบชีวิตตั้งแต่เดือนนี้